เก้าเลย คิดแม่
ยัดแมมยัดแมม
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบ
โอ้สี่สิบ
แปดสิบ
แปดสิบแปดสิบแล้ว ให้ยี่สิบอย่างนี้มาตลอดก็กันอย่ามาหนึ่งใบนั่นไง
เสียดแม่
มาอย่างนี้โคตรเหี้ยนะ
ร้อย เอาห้าสิบเอ็มร้อยห้าสิบเอ็ม
โอ้
เย็ดแม่ร้อยสี่สิบ
ยัดแม่ออกไหน เหมือนเท่ากันเลย ค่อยเปิดก็ได้พี่ เรามาเปิดการ์ดชุดใหญ่ดีกว่า ชุดใหญ่ไปก็พี่ปิ๊บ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 
เบอร์นี้เปิดเบอร์นี้เปิดเบอร์เดิมก่อน
อยากเปิดเปิดเปิดก่อนนี่เหมือนน้องโคตรเหี้ยเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
ใจสั่นเนี่ยแม่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
เหี้ยกว่าน้องอีก
เชี่ย
พอๆกันอะ โอคุชา พี่ว่าโหดไหม น้องว่าใช้ดีอย่างตัวนี้
ใครวะ
ใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว